เปิดมิวสิกวิดีโอพวกคุณให้เรื่อยๆโปรโมทให้
ครับ
เอ๊ะโตโน่เราเปิด music ของพี่ของน้องคุณไม่เห็นมีมิวสิกวิดีโอคุณเลยนะฮะไปไหนหมดนะ
คุณต้องพูดถึงน้องคุณด้วยนะฮะคุณฤทธิ์นะฮะ
ครับผมว่าไงครับผม ว่าไงครับ
เขาฟังอยู่นะฮะผมรู้
ครับผม
เขาต้องฟังนะฮะเขาเรียนไปด้วยเขาฟังไปด้วยเรียนฟังไปด้วย
ก็ฝากถึงฤทธิ์ว่าให้เรียนหนังสือ
ให้เรียนหนังสือเรียนหนังสือ
ตั้งใจเรียนหนังสือ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราขอเริ่มแต่ละความพิเศษแล้วกันความตั้งแต่5 6 7 8 The Star in Concert เริ่มจาก5ก่อนแล้วกัน
เดอะสตาร์ 5ผมว่าพวกเรามาในฐานะรุ่นพี่แล้วกัน แล้วก็น่าจะ มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เราสามารถให้คำแนะนำน้องๆได้ในคอนเสิร์ตนี้ แล้วก็ทุกคนมาอยู่ด้วยกันมาร่วมมีความสุขด้วยกันแบ่งปันความรู้สึกดีๆ ให้คนดูสร้างความสุขให้กับคนที่ซื้อบัตรเข้ามาชมพวกเราทุกคนด้วยกัน
อ่ะเดอะสตาร์6 2วันนี้มา2
ครับ
ครับ
เดอะสตาร์6กำลังประชุมกันอยู่ครับ
คุณกันนี่เป็นคนที่มีเพลงเยอะมาก
เพลงก็เพราะ
ครับ เพลงเยอะแต่
ดังเกือบทุกเพลงด้วย
โอ้ครับผม
ใช่
อันนี้เอาพูดกันตรงๆไปตรงมา
พิมพ์ไว้ในใจล่าสุดนี่โอเคมาก
คือแบบว่าเพลงของกันนี่ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ดัง
อะไรล่าสุดแต่งเองด้วย
ล่าสุดใช่วันนั้นก็มาคุยพี่
ใช่ครับ
แล้วจะเลือกเพลงยังไงถ้าสมมติการจะร้องคนเดียวก็คงจะหมดคอนเสิร์ตแล้วล่ะ
อ๋อ เป็นไปได้ครับผมก็นักร้องเยอะมากใช่ไหมครับก็คือตอนนี้สำหรับปี6เนี่ยคือกำลังประชุมอยู่ใช่ไหมพี่
กำลังประชุมครับผม
เอ๊ะคิวถ่ายละครเนี่ยมันเต็มแล้วไปประชุมกันช่วงไหนฮะ
ประชุมไงครับพี่โน้ตเล่าให้ฟังหน่อย
มันต้องมีการนัดประชุมกันก็คือ
จัดโต๊ะตั้งโต๊ะเลยตั้งโต๊ะ
เป็นโต๊ะกลมเลย
ก็
เลย
โต๊ะกลมเลยแล้วก็คุยกัน
อ่ะ
ตรงกลางหมุนได้ปะ
มีน้ำโอเลี้ยงกัน
ไม่
แล้ว
ใช่ครับ
ตรงกลางหมุนได้ด้วยตรงกลางหมุนได้
ต้องคุยกันเลย ครับผม
แล้วก็ผลสรุปของที่ประชุมสรุปว่า
ก็เดี๋ยวต้องประชุมกันใหม่
ครับผม
มันจะเข้าครั้งแรกทำไมวะ
แล้วนักศึกษาแพทย์ฤทธิ์ล่ะฮะประชุมกับเขาไหมฮะ
คุณก็ต้องมี
ก็ phone in ใช่ไหม
phone in อ่านหนังสือนั่งหาเรียนหรือเปล่า
ก็เล่นเกมบ้าง
เฮ้ยผมว่า เขาต้องตั้งใจเรียนยากอยู่
ไม่ใช่เรียนไม่ใช่เรียนครับครับ
แต่ว่านี่มากันเยอะขนาดนี้ก็โอ้โหจะร้องกันยังไงเนาะเยอะมากเลย
เพราะเรา
ไม่
ใช่ใช่
ผมว่าคงมีวิธีการที่เหมือนกับคงมีการร้องร่วมกับรุ่นพี่รุ่นน้องบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับแบ่ง part
แบ่ง part กันไป
เป็นไป
ของโน่เนี่ยภาพควรจะไปติดเป็นพระเอกไปละเป็นดาราไปซะละ
ครับ
นะฮะเพลงเพิงมีร้องกับเขาบ้างไหมฮะคอนเสิร์ต
ครับผมก็
หรือต้องไปยืมเพลงชาวบ้านเขามาร้อง
อันนี้ต้องเคลียร์กันคือเคลียร์กันกับพี่มดดำเนี่ยนะครับ คือไม่ใช่ครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเลือกร้องเพลงอะไรส่วนเพลงใหม่นี่ก็กำลังทำอยู่
อ๋อ
ทำอยู่ มันจะมาเข้าตรงนี้นี่เอง
เวลาที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น จะทำสิ่งที่เราฝันสำเร็จหรือเปล่าเราไม่รู้แต่อย่างน้อยเราต้องทำ
แต่ตอน กูว่าตอนนี้มึงล้อหล่อคือหล่อกว่าเดิมเยอะแต่มึงก็เสียวเสียวเหมือนกันจริง
อันนี้เลิกไม่ได้จริงๆครับ
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์
เป็นครับสวนทางครับ
จริงๆวันไหนคุณบอยทำมนต์รักลูกทุ่งเนี่ยเหมาะกับแกมากควรจะไปเล่นซะหน่อย
ครับก็ให้กันเล่นเพื่อนด้วยนะครับ
ผมเป็นควายอะไรพี่
ไม่เอาครับผม
เอาละน้องรถที่เป็นตัวแทนของเดอะสตาร์7
ใช่วันนี้มาคนเดียวนะคะ
ไม่มีเพื่อนไม่มี
เหงาไหม
เหงามากค่ะ
ถ้าสมมติมีไอ้ตัวแสบไม่ไอ้ตรงตามีไอ้ตัวนั้นอะไรปากเก่งสุดอีกคนนึง
ใช่ค่ะ ก็รุ่น7ก็ไม่ได้เป็นรุ่นพี่นะคะแต่ก็ไม่ใช่รุ่นน้อง คารมก็คงสู้รุ่นพี่ไม่ได้ ความสามารถทางด้านร้องเพลงนะคะก็คงสู้รุ่นน้องไม่ได้เช่นกัน
ได้
อ๋อมีซิวี่อยู่ค่ะ ซิวี่ไป นอกจากนั้นเราก็ไม่มีอะไรให้นอกจากให้ใจ
ได้ดีแฟนคลับมาเยอะนะ
เคยมีใครเดอะสตาร์จีบหนูบ้างไหม
โอ้ยไม่มีหรอกค่ะ
ทำไมอ่ะ
นอกวงการก็ไม่มีค่ะในวงการยิ่งไม่มีเลยค่ะ
ทำไมเวลารถพูดอย่างนี้แล้วไม่ดูเสี่ยว
พี่มันอยู่ที่คนพี่
พี่พูดจะดูแย่
5 4 3 2ลองดูดิ
พอกันพี่
อันนี้โตโน่ลองหน่อย
มีใครจีบโตโน่บ้างไหม
หรือพี่โน่ไปจีบใครบ้าง
เดอะสตาร์6ก็ร้องเพลงสู้
มันเสี่ยวตรงเสียงเนี่ยเหรอ มันเสียวตรงเสียงมันพูดธรรมดาสิ
เพลงสมัยโบราณอะพี่ที่เขาแบบพากย์เสียงกันอ่ะ
นี่มันต้องมีเพลงเข้าตุ้ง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 เอาเริ่ม
สมมติ
เราไปคุยที่มันมีสาระ ไปครับผม
อ้าวมาที่น้องใหม่เดอะสตาร์8แกงส้มฮั่นแคนดีกว่า
ครับ
นะเราขอเริ่มจากแคนก่อน
ครับ
ความพิเศษที่เดอะสตาร์8เตรียมไว้เนี่ยเป็นไงบ้าง
น่าจะเป็นความสดใหม่กว่ากับภาพใหม่ๆ
อ๋อพวกมันเก่าแล้วพวกคุณสดใหม่กว่า โอเค
พูดดี
ใจเย็นครับน้องผมครับพี่
คนที่น่าจะโกรธที่สุดควรเป็นเอดี
ปีหน้าเดี๋ยวก็จะมาอยู่ข้างนี้ ไม่นานหรอกระวังเลย
ไม่น่าจะเป็นแบบว่าภาพลักษณ์ใหม่ๆบ้าง
พยายามอยู่ให้ดีอย่าโดนเบียดแล้วกัน
พูดมีสาระมาตั้งนานหลุดจนได้
ห
ลุด character ถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อก็คือเหมือนกับว่าเห็นภาพลักษณ์ใหม่ๆของพวกเราบ้างเวลาแบบอยู่กับรุ่นพี่หรือว่ากับรุ่นพี่การคอนเสิร์ตด้วยกันเนี่ยอาจจะเห็นแบบว่ามุมมองใหม่ๆอะไรอย่างนี้มากกว่า
ประชุมกันหรือยังครับ
ยังครับ
จริงๆแล้วนี่เขาประชุมรวมกันเลยใช่ไหมฮะก็ต้องมาพูดคุยมาเจอกันนะ
ไอ้ที่ประชุมยากไม่มีนะครับพูดเล่นนะครับคือเราต้องประชุมเป็นทีมครับผม5 6 7 8เลย
ไม่มีโอเลี้ยงเลย
ไม่มีโอเลี้ยงด้วยครับ
ไม่แล้ว ไม่จริงๆแล้วนี่เตรียมตัวไปถึงไหนละเอาตรงมีการซ้อมหรืออะไรอย่างนี้บ้างหรือยัง
ซ้อมเหรอครับ
คือตอนนี้น่าจะมีคิวซ้อมออกแล้วน่าจะเป็นช่วงอาทิตย์หน้าระยะเวลาการซ้อมน่าจะประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก่อนจะถึงคอนเสิร์ตแล้วภายในเดือนหนึ่งเนี่ยอยากให้ทุกคนอด ตั้งตารอให้ดีเพราะว่าคนขึ้นเยอะอย่างหนึ่งแล้วก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยจะเป็นยังไงจะครบไหมผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้จะต้องออกมาดีด้วยมือพี่บอยได้แน่นอน
เตรียมการเรื่องเพลงแล้วก็ต่างๆด้วยครับ
จริงๆ
เรื่องเพลงแล้วมันก็ต้องเลือกยากด้วย
เมื่อกี้ต้องแก่ฮั่นเหรอฮะความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้
ครับก็
แต่รับจ็อบยังไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ใช่ครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็เตรียมตัวครับ เตรียมตัวเดี๋ยวก็อย่างที่พี่ดิวบอกครับ ก็เดี๋ยวจะมีซ้อมคิวซ้อมก็เริ่มออกแล้วครับ ก็ยังไงเดี๋ยวพวกเราก็คงเต็มที่กับการซ้อมก็พยายามหาอะไรที่แปลกใหม่มาให้คนดูได้ดูกันครับ
อะไรอีกคนหนึ่งน้องแกงส้ม
ครับก็อย่างที่บอกก็คือทุกคนกำลังอยู่ในช่วงการเตรียมตัวนะครับ ก็ บางทีมันก็จะต้องอย่างพวกเราเนี่ยจะเป็นเดอะสตาร์8น้องใหม่ก็บางทีเราก็ต้อง ถามว่าขึ้นกับคอนเสิร์ตรุ่นพี่ก็แค่ครั้งเดียวแต่ครั้งนี้มันเยอะกว่าเดิมก็ มีอะไรเราก็ต้องปรึกษารุ่นพี่ครับตอนนี้เราก็พยายามเขาเรียกว่าเรียนรู้ครับเรียน
ปรึกษาใครดี
พี่โตโน่
พี่โตโน่พี่โตโน่หน่อย
ครับครับผม
1 2 3 4นี่ไปไหนแล้วทำไมมีแต่5 6 7 8นะ
ก็ไปทำงานทำการกันสิแบ่ง part
คือเขาแบ่ง
ขึ้นไปแล้ว1 2 3 4เขาขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปเรียบร้อย
สตาร์บอลครับตอนนั้น
สตาร์บอล
โอเค ให้ฝาก
เอาละครับฝากถึงผลงานของแต่ละคนที่ปล่อยงานปล่อยเพลงไปของน้องกันเพลงดังมากตอนนี้
โอ้ขอบคุณครับน้องก็ดังครับน้องก็ดังทุกเพลงเลยครับตะกี้นี้เปิดกันทุกคืนเลย
นะ
ก็ฝากพิมพ์ไว้ในใจครับผมแล้วก็ละครซิทคอมลูกพี่ลูกน้องกับพี่โตโน่ด้วยนะครับ
ครับก็ฝากเพลงรักเธอ24ชั่วโมงด้วยนะครับแล้วก็ฝาก MV ของเพลงนี้ด้วยนะครับ
โอเค น้องน็อตก่อนน้องน็อตอัลบั้มเต็มออกแล้วด้วย
ใช่อัลบั้มวางแผงแล้วนะคะทั่วแผงเทปทั่วประเทศไทยนะคะ
ของเงินค่าเทอม
ใช่ค่ะ เทอมนะคะ ก็ค่ะฝากอัลบั้มแล้วก็ฝากเพลงเขินนะคะตั้งใจทำมากเพลงนี้แล้วก็ฝากซิทคอมเรื่องผู้กองเจ้าเสน่ห์ด้วย
อ๋อเอาไปเล่นประจำแล้ว
ใช่
เอาไปเล่นประจำแล้ว
เลย
น้องดิวอ่ะ
ครับผมก็เดี๋ยววันที่ 10 มิถุนายนนี้ซิทคอมเรื่องบ้านนี้มีรัก on air วันแรก
ก็ไปเล่น
มาเล่นครับไปเล่นครับ
ที่ช่อง
9ครับ
ช่อง 9บ้านนี้มีรัก
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ก็มีน้องแอมมีน้องเนสด้วย
อ๋อ ไปร่วมกันตรง
ไปอยู่เรื่อยๆ
ครับเพลง
ส่วนเพลงก็ตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยออกมาคือที่รักหรือที่พักก็ยังหาฟังกันได้อยู่แล้วตอนนี้ก็กำลังซุ่มทำอัลบั้มที่2อยู่ครับ
อะไรฮะ
ซิงเกิลล่าสุดที่สั่งผม
มันถูกกำหนดไว้แล้ว
มันนานมากนะมันถูกกำหนดไว้แล้วเนี่ย
ยังกำลังทำอยู่ไง
เอาต่อ
อันใหม่
เอาละศิลปินใหม่แกะกล่องโตโน่เดอะสตาร์ ผลงานเพลงล่าสุดของคุณเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เพลงรอนิดนึงครับผมชื่อเพลงรอนิดนึงผมก็รหัสดาวน์โหลดก็ดอกจัน1 2 3แล้วก็กดวางซะ ผมก็จะไม่หมดเงินจะไม่หมดเงินก็คือตอนนี้ ซื้ออัลบั้มนดดีกว่านะครับผมซื้ออัลบั้มกันซะฟังเพลงกันโหลดเพลงของเดอะสตาร์8รักเธอคนนี้24ชั่วโมง หรือว่าจะเป็น
สำเนียงได้มากไม่รู้นี้นะครับ
แม่น้ำทั้งห้าของน้องแคน
พี่ผมชื่อ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
บอกผมหรือข้ออ้างครับ
รหัสดาวน์โหลดครับผม
ดอกจัน1 2 3 5 0 0 9ครับ
เป็นสุภาษิตเจียว
แม่น้ำทั้งห้าบอกกัน
ตอนนี้คุณก็มีซิทคอมของคุณแล้ว
มีซิทคอมครับลูกพี่ลูกน้องกับกัน
คุณบอยก็ไม่คิดจะเอาคุณไปร้องเพลงประกอบซิทคอมหน่อยนะฮะ
มีครับมี
ครับผมใช่ใช่
โตโน่ได้ร้อง
ใช่
ร้องคู่กันเลย
เพลงลูกพี่ลูกน้องเลยครับผม
โอเค
โอเคอะบาด้ารุ่นน้องบ้าคุณแกนนะป่า
ครับของแคนก็มีเพลงเหตุผลหรือข้ออ้างครับแล้วก็ MV ก็เดี๋ยวกำลังจะถ่ายทำพรุ่งนี้ครับก็เดี๋ยวคงได้ชมกันฝากด้วยฮะ
อ่ะคุณฮั่น
ครับก็ของผมนะครับก็เพลงบิดครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็ MV on air วันนี้วันแรกครับแล้วก็ฝากหนังสือ Attitude ด้วยครับ
โอ้โห สุดยอดที่เปิดโชว์เห็นเลย
อ๋อเหรอ
ให้ชัดเจนให้ชัดเจน
เห็นเสื้อผ้าหน้าผมดูดี ไปดูกัน
น้องแกงส้มลูก
ครับก็นั่นแหละครับฝากเพลง4 ชั่วโมงอีกรอบหนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ฝาก MV ด้วย
และที่สำคัญคอนเสิร์ตนะครับ
ฝากคอนเสิร์ตกันหน่อยฝากคอนเสิร์ต
เริ่มขายบัตรวันที่8นะครับผมวันศุกร์
เดือนนี้
มิถุนายนนี้นะครับผมก็จะขายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาแล้วก็พิเศษมากๆกับเอสนาครับผมก็จะได้เจอกับเดอะสตาร์ทุกคนครับ
คือรุ่นพี่จะไปรับจ็อบเรียนหนังสือกัน
ใช่
ฝากความหวังไว้ที่ทุกคน
เริ่มต้น 10 โมงเป็นต้นไปนะครับผม
นดเอากาแฟหน่อยไหมลูกเพราะยังเหลืออีก 3-4 รายการนะลูก
โตโน่
ดื่มชูกำลังสักอันแล้วกัน
คาดหวังยังไงกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
สำหรับผมไม่ได้คาดหวังอะไรครับผมก็อยาก
เพราะไม่ได้ร้องอะเนาะโตโน่
แรง
แรงมากก็ ครับผมก็อยากทำให้คนมีความสุข
อ๋อโอเค
ครับไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะของตัวตลกหรือว่าพระเอก
แต่มันหล่อขึ้นเยอะแต่ถ้าเจอมา3 ปีแบบนี้มันหล่อขึ้นเยอะ
อันนี้คืออ้วนขึ้นนิดนึงปะ
อ้วนขึ้น2 โล
เฮ้ยโอเค
ตอนนี้ออกกำลังกายเยอะกันทุกคนเดี๋ยว
firm
ก็ดีนะเวลาปุ๊บว่างปุ๊บก็ไปออกกำลังกายกันลองเป็นเทไทม์เนี่ยว่างปุ๊บกินอย่างเยอะ ขอบคุณครับแล้วก็จะติดตามกันสำหรับ 5678 The Star in Concert ซึ่งเดี๋ยววันศุกร์นี้ที่เอสพนาด 10 โมงน้องๆรุ่น8จะไปขายบัตรกัน
ครับผม
แฟนกับน้องๆก็ไปกันนะวันนี้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับอยากจะให้ไปดูกันว่าคนที่คุณเลือกที่เขามาเป็นนักร้องกันคนที่คุณเชียร์พวกเขามาตลอดวันนี้ถ้าสมมติไปเห็นพัฒนาการพวกเขาแล้วคุณจะชื่นใจขอบคุณน้องๆนะครับในสตาร์ทั้ง5ทั้ง6ทั้ง7ทั้ง8ขอบพระคุณมากครับ สนุกน้องนะครับโอเคครับเดี๋ยวกับเบรกกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ารู้สึกตอนนี้ ดวงอาทิตย์
ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่
นะ
เขาจะมีดาวศุกร์นะผ่านดวงอาทิตย์ เดี๋ยวเอาไปดูกันได้แต่ว่าต้องมีแว่นหน่อยกรองแสง
ถ้าวันนี้ไม่มีโอกาสได้ดูก็อีก105 ปี
105 ปี
105 ปีถูกต้องฮะ
ก็รอไป
รออยู่ที่
รอบ
ไทยตั้งเรื่อง
อันนี้คือมารินนะ
เฮ้ยจะอยู่ต่อหรือจะไป เบรกกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมากับแฉแต่เช้าฮะ
EFM แฉ